วันนี้ก็ตามเคยครับ วันนี้ก็กำลังจะออกเดินทางไปรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลา แล้วก็น้องสาวมะลิภูไทยนะครับ ที่ด่านมุกดาหาร กำลังออกเดินทาง ตอนนี้กำลังถึงกบินทร์ครับผม ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณ FC เพชรลำเพลิน ที่ร่วมมือร่วมใจนะครับ ที่ซอยเหลือค่าน้ำมันผมนะครับ มาตอนนี้ผมมาด้วยใจนะครับเด้อ คือมานี่ก็บ่มีเงินดอก ก็เลยรบกวนพี่บ่าวหนองคายเพิ่นนั่นน่ะเป็นสื่อกลางให้ ก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับเด้อ ตอนนี้ยอดรวมผมปิดแล้วเด้อครับเด้อ ได้อยู่ที่ 1,900 คะแนน ผมก็สิส่งสลิปที่ว่ามียอดเงินเข้ามาตั้งแต่ 13 นาฬิกาที่พาวเพิ่นไลฟ์น่ะ ทั้งหมดมัน 1,900 ผมก็สิส่งสลิปตรงนั้นน่ะไปให้พี่บ่าวเบิ่งทางไลน์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สลิปการเติมน้ำมันผมเติมไปแล้ว 1,000 คะแนน แล้วนี่ก็อีก 200 ผมก็สิเติมแก๊ส NGV ของผมมันสองระบบครับ มันก็สิประหยัด ซอยประหยัดไปได้นำนั่นแหละครับ ก็จำนวนเงิน 1,900 นี่ก็กราบขอบพระคุณ FC พ่อๆแม่ๆทุกคนที่ซอยสนับสนุนค่าเดินทางไกล ตอนนี้ผมกำลังสิเดินทางไปรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลากับมะลินะครับ ที่ไอ้ด่านมุกดาหาร ก็จากชลบุรีไปมุกดาหารก็ 750-60 กิโลครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้กำลังเพิ่งถึงกบินทร์บุรี ณ เวลานี้นะครับเด้อ ขอบคุณ FC ที่คอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจนะครับเด้อ เดินทางมื้อนี้ก็ไปรับน้องต้อม มางานวันที่ 11 เจอกันเด้อครับ ขอบพระคุณ FC เพชรลำเพลิน และทุกๆท่าน ที่สนับสนุนค่าเดินทางในครั้งนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ทุกๆคน สาธุครับผม